อุ๊ย เจนนิเฟอร์
เฮ้ยคุณคิคาปู
คิ คิคำมึงเนี่ย
ตายแล้วนี่พ้นโทษมาเหรอ
เพราะ เพิ่งกลับจากต่างประเทศมาเหรอ
อ๋อเหรอคะ
เออ
ไม่ตายแล้วคุณ
แล้วเรื่องที่เราสัญญากันเอาไว้
เหมือนเดิมค่ะถ้าคุณโดนฉันประกันตลอดนะคะ
ไม่ใช่
อะไรคะ
พาหนูอุดมาสิ
อ่า อุดลูกมานี่ลูกมาสวัสดี
ค่ะคุณหญิงแม่
คุณนายแม่เขาลูกนี่ไง
สวัสดีค่ะ คุณนาสเตฟานี
เรียบร้อย อย่าเรียกนะสิ มามาลูกมาเรียกแม่เลยโอ้ แจำเลยแจำเลย
คุณขา
ฮะ
ลูกดิฉันนะคะ
ก็ลูกเรา
เอาลูกเราสองคน
ลูกเธอลูกฉันเหมือนกัน
เออ นี่
นี่
ลูก
ทัศนัยภูดล
คุณพ่อ พูดหาคุณแม่ซะ ให้แกไปหาคุณแม่ ผมกำลังแกไปหาคุณแม่ ผมกำลังจะไปครับไปหาคุณแม่ดูคุณแม่ครับไปหาคุณแม่ดูนี้คุณแม่ห้ามคุณพ่อ
เออคุณขาดิฉันไม่เอาแล้วกลับเถอะลูกไป
ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ครอบครัวมึงบ้าปะเนี่ยฮะ
โอ้ยเจนนิเฟอร์
แล้วลูกลูกกูมาอยู่ด้วยลูกกูไม่ตายเหรอเนี่ย
รอแป๊บหนึ่ง
เหนื่อยดิ
ทัศนัยภูดล
สวัสดีครับคุณน้า
เข้าไปกราบที่อกท่านสิ
ไม่เป็นไรลูก หนูเหรอ กูตายแล้ว ทำไมทะเลาะกับเบียร์แล้วเหรอลูก เล่นน้ำตาด้วย เล่นน้ำตาเอาตุ๊กตาเหรอลูก เล่นน้ำตา
ไอ้กำลังมาปืนขึ้นไป
หนูเครียดหนูเครียดอะไรปะลูกเธอ
แม่พาผมกลับครับ
เจนนิเฟอร์
คุณน้ำตาลูก
ครับกำลังปีนอิน
จำได้ไหมล่ะ
อุ้ย
ทัศนัยภูวดลไง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรอีกนะลูกนะ
กูกำลังอินละคร ไอ้นี่ก็อินด้วยมันจะได้แมทกัน
โอเคลูก
ผมไม่แต่งครับ
ทัศนัยภูวดล
คุณแม่ผมไม่แต่งยังไงผมก็ไม่แต่ง
เมื่อกี้นี้แกพูดอะไรออกมา
คุณเป็นอะไรคะเนี่ย คุณเป็นอะไรคะเนี่ยฮะ
พอเลี้ยงผม
คุณจะทำอย่างนี้กันว่าที่ลูกเขยฉันไม่ได้นะ
ผมมีสิทธิ์
หญิงอด
ขา
มาหาพี่เขาลูกชุลมุน
หญิงไม่มีวันแต่งงานกับคนที่หญิงไม่ได้รักเด็ดขาด
หมายความว่ายังไง
ผมก็ไม่แต่งเหมือนกันครับเพราะผมก็ไม่ได้เคยรู้จักคุณมัน
ทำไมถึงไม่แต่ง
คุณบังคับผมไม่ได้
ทัศนัยภูวดลทำไมถึงไม่แต่ง
ผมมีสิทธิ์ที่จะเลือก
หุบปากอย่ามาขึ้นเสียงกับฉันแกคือโลกนอกคอก
อีกคนกัดทะลุไปแล้ว คุณขา
ไปยังกูไปด้วย ไม่ไหวอะไอ้จะแปลงร่าง
ทำไมแกถึงไม่แต่งงานกับเขา
นี่เป็นเรื่องของชีวิต ผมมีสิทธิ์ที่จะตัดสิน
เอามือลงเอามือลงเอามือลงเดี๋ยวนี้เอามือลง
ต่อไปนี้ผมจะไม่ยอมคุณอีกต่อไปผมจะไม่ยอมผมไม่ยอม
หุบปาก หุบปาก แกคือลูกนอกคอก
มันไม่ใช่
ไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่ออีกต่อไปถ้าแกไม่แต่งเดี๋ยวพ่อแต่งเอง
คุณขา ตั้งสติตั้งสติคุณคุณตั๊ก
ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ้าทาราวดีไง
อ๋อเหรอ อะไรกันวะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี